นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ เรียกชื่อท่ารำในนาฏศิลป์ไทย มีประโยชน์ใช้สำหรับในการสื่อสาร ระหว่างผู้สอนกับนักเรียน นาฏยศัพท์ที่ใช้ในการแสดงระบำชุมนุมเผ่าไทย สามารถแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ได้สองประเภท ได้แก่ หนึ่ง นาฏยศัพท์พื้นฐานเบื้องต้น สอง นาฏยศัพท์เฉพาะที่ใช้ปฏิบัติในชนเผ่าต่างๆ นาฏยศัพท์พื้นฐานเบื้องต้น สามารถแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ ได้สามประเภท ได้แก่ หนึ่ง นาฏยศัพท์ส่วนศีรษะและไหล่ สอง นาฏยศัพท์ส่วนของแขนและมือ สาม นาฏยศัพท์ส่วนขาและเท้า นาฏยศัพท์ส่วนศีรษะและไหล่ ประกอบด้วย เอียงศีรษะ ปฏิบัติโดย เอียงศีรษะข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งต้องทำพร้อมกับการกดไหล่และเอว เช่น เอียงศีรษะด้านซ้าย ต้องกดไหล่และกดเอวด้านซ้ายไปพร้อมๆกันกดไหล่ ปฏิบัติโดยการกดไหล่ข้างใดข้างหนึ่ง ให้ต่ำกว่าปกติ ซึ่งจะต้องทำพร้อมกับการกดเอว และเอียงศีรษะข้างเดียวกัน เช่น กดไหล่ขวา ต้องกดเอวและกดศีรษะด้านขวาตามไปด้วยลักคอ เป็นการปฏิบัติของศีรษะกับไหล่ ที่จะต้องไปในทิศทางที่ต่างกัน ได้แก่ ลักคอซ้ายให้เอียงศีรษะข้างซ้าย แต่กดไหล่ขวาลง ลักคอขวา ให้เอียงศีรษะข้างขวา แต่กดไหล่ซ้ายลง นาฏยศัพท์ส่วนของแขนและมือ ประกอบด้วย วง ปฏิบัติโดยการตั้งข้อมือ แบนิ้วทั้งสี่เหยียดตึง ส่วนนิ้วหัวแม่มือ งอเข้าหาฝ่ามือ งอแขนให้ได้ส่วนโค้ง วงมีสามระดับได้แก่ วงบน ระดับของวงให้ปลายนิ้วอยู่ที่หางคิ้ว วงกลาง ระดับของวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ วงล่าง ระดับของวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับเอว วงบัวบาน วงบัวบาน ปฏิบัติโดย ยกแขนระดับวงบน แต่หงายท้องแขนขึ้น แบบหงายฝ่ามือ ระดับความสูงของวง ให้แขนส่วนบนลาดลงจากไหล่เล็กน้อย จีบ การจีบปฏิบัติโดย จรดนิ้วหัวแม่มือบนข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกและตึงนิ้ว หักข้อมือที่จีบเข้าหาท้องแขน การจีบในระบำชุมนุมเผ่าไทย มีสี่ลักษณะได้แก่ จีบหงาย ข้อมือจะต้องหงายขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน จีบคว่ำ ข้อมือจะต้องคว่ำลง ให้ปลายนิ้วตกลงล่าง จีบส่งหลัง คือการส่งจีบไปข้างหลัง แขนตึง ห่างจากลำตัว ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบน จีบปรกข้าง คือการจีบที่ยกแขนและมือสูง ระดับแง่ศีรษะ หันจีบเข้าหาแง่ศีรษะ และหักข้อมือเข้าหาลำแขน ม้วนมือ เป็นกริยาต่อเนื่องมาจากการจีบหงาย โดยเปลี่ยนมือจีบเป็นมือแบ ค่อยๆหักจีบลงล่าง ด้วยการม้วนข้อมือลง แล้วคลายจีบออกให้มือแบ แล้วพลิกข้อมือขึ้นตั้งวง คลายมือ เป็นกิริยาต่อเนื่องมาจากการจีบ ปฏิบัติโดย ค่อยๆคลายมือจีบออกให้มือแบ แล้วพลิกข้อมือขึ้นเป็นตั้งวง ล่อแก้ว ปฏิบัติโดยการให้นิ้วหัวแม่มือ กดปลายนิ้วกลาง นิ้วที่เหลือกรีดออกให้ตึง หักข้อมือเข้าหาลำแขน นาฏยศัพท์ส่วนขาและเท้า ประกอบด้วย ประเท้า ปฏิบัติโดยการยืนเหลื่อมเท้าที่จะประมาข้างหน้า ตึงเท้าและเผยอจมูกเท้าขึ้น โดยที่ส้นเท้ายังวางติดกับพื้น ย่อเข่า ตบจมูกเท้าลงบนพื้นเบาๆ แล้วยกเท้าขึ้นยกเท้า ปฏิบัติโดยการวางเท้าทั้งสองให้เสมอกัน หากยกเท้าขวา ให้ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้าย ย่อเข่าลง แล้วยกเท้าขวาขึ้น ให้หน้าขาได้ระดับเป็นเส้นตรงด้านหน้า หนีบน่องเข้ามาก้าวหน้า ปฏิบัติโดยก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้า ให้ปลายเท้าเฉียงไปด้านข้างพอประมาณ โดยการก้าวเท้าจะต้องวางส้นเท้าลงก่อน แล้วเหยียบเต็มเท้า เปิดส้นเท้าหลัง ย่อเข่าลง นาฏยศัพท์เฉพาะที่ใช้ปฏิบัติในชนเผ่าต่างๆ สามารถแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ได้สองประเภท ได้แก่ นาฏยศัพท์ส่วนของแขนและมือ นาฏยศัพท์ส่วนขาและเท้า นาฏยศัพท์ส่วนของแขนและมือประกอบด้วย ละเลงมือ ปฏิบัติเริ่มจากการตั้งวงล่าง เช่น ตั้งวงล่างมือขวา กดปลายมือตะแคงไปด้านขวา ให้ข้อมือตะแคงไปด้านซ้าย จากนั้นกลับปลายมือตะแคงไปด้านซ้าย ให้ข้อมือตะแคงไปด้านขวา จีบสลับมือแบบชนชาติพม่า ปฏิบัติโดย มือขวาจีบหงายระดับเอวข้างหน้า มือซ้ายตั้งมือระดับเดียวกับจีบ โยนมือทั้งสองขึ้น แล้วพลิกคว่ำมือลง เพื่อกลับมือ โดยมือขวาจีบคว่ำลงข้างหน้า มือซ้ายปลายมือตกลงพื้น พร้อมกับทำจังหวะกระตุกข้อศอกมือแสดงลักษณะชนชาติจีน มือแสดงลักษณะชนชาติจีน ปฏิบัติโดย มือทั้งสองใช้นิ้วหัวแม่มือรวบปลายนิ้วนาง นิ้วก้อย ส่วนนิ้วชี้และนิ้วกลาง เหยียดชูขึ้น และหักข้อมือขึ้นนาฏยศัพท์ส่วนขาและเท้า ประกอบด้วย ถัดเท้าแบบพม่า ปฏิบัติโดยใช้เท้าซ้ายก้าวและถัดเท้าขวา โดยใช้ฝ่าเท้าตั้งแต่จมูกเท้าลงมาถึงส้นเท้า ถัดพื้นโดยตวัดเท้าไปข้างหลัง แล้ววางเท้าลง แตะปลายเท้า แตะปลายเท้า ปฏิบัติโดย วางเท้าข้างใดข้างหนึ่งลง โดยใช้เพียงปลายเท้า แตะเบาๆไว้กับพื้น พร้อมกับยกส้นเท้าขึ้น น้ำหนักตัวจะอยู่ที่เท้าหลัง ไขว้เท้า ไขว้เท้า ปฏิบัติโดย การไขว้เท้าข้างใดข้างหนึ่งไปด้านข้างระดับเข่า ตัวอย่างเช่น ไขว้เท้าขวา ใช้เท้าซ้ายก้าวและแตะปลายเท้าขวา จากนั้น ใช้ปลายเท้าขวาเตะไขว้ไปด้านข้าง ระดับเข่าแล้ววางเท้าลง